เราก็ออกเดินทางกันต่อนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราออกจาก ปางสร้างเสร็จนะคะ เราก็จะต้องเดินทางไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทุกคนเพื่อที่จะเข้าสู่เมืองอีกเมืองหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือเมืองป๊อกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่าเมืองตรงนั้นจะเป็นไงบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆคือบรรยากาศรอบริมทางสวยมากนะคะ ทุกคนดูนะคะ โอ้เต็มไปด้วยต้นยางนะคะ ทุกคนทางนี้ต้นยางคือมีตลอดเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็มีคนมากรีดด้วยนะเนี่ย ตอนแรกน้องมนคิดว่าไม่มีคนมากรีดนะนึกว่ามันออกเองตามธรรมชาติ ที่ไหนได้มันมีคนปลูกนะคะ ทุกคนเป็นดอยเป็นดอยแบบนี้เลยนะคะ ดอยสูงเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนแล้วเต็มไปด้วยต้นยางแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหเยอะสุด นี่ทุกคนพอเรา เริ่มออกมานะคะ ดูดูดูอันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ทุกคนก่อนจะถึงเมืองป๊อกนั่นเองนะคะ แต่ว่าในเนี้ยเขายังไม่เปิดให้บริการนะคะ ทุกคนเขากำลัง สร้างนะคะ ยังไม่เสร็จนั่นเองนะคะ ทุกคนแต่ว่าน่าเที่ยวมากเลยนะคะ ดูนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนยอดเขาอีกแล้วนะคะ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเส้นทางของเราโรแมนติกมากนะคะ <laughs> โอ้โหตื่นเต้นตลอดเส้นทางนะคะ กว่าจะไปถึงเนี่ย แต่เราก็ต้องเดินทางกันต่อไปนะคะ ทุกคนก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะ ติดตามกันต่อนะคะ ทุกคน พอเรามาถึงทางโค้งตรงนี้นะคะ ทุกคนคือเป็นโค้งหักศอกอยู่ที่อยู่บนยอดเขานั่นเองนะคะ ดูนะคะ ทุกคนรถโอ้โห คือเยอะมากเลยนะคะ มีรถผ่านไปมาเนี่ยก็ตลอดทุกเส้นทางเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าระยะทางที่เราเดินทางมานะคะ ทุกคนก็สังเกตเห็นได้ว่าตลอดเส้นทางนะคะ ไม่มีที่กั้นเลยนะคะ ทุกคนทางนะคะ แล้วก็ทางก็หวาดเสียวด้วยนะคะ ทุกคน แต่ก็ <laughs> น่าตื่นเต้นดีนะคะทำให้เราไม่เมารถ <laughs> ตื่นเต้นตลอดเส้นทางก็เลยทำให้เราเดินทางแบบว่าสบายๆนะคะ ทุกคน เราไม่เมารถนี่ เราเริ่มจะถึงเมืองป๊อกแล้วนะคะ ทุกคน นี่ใกล้เข้ามาทุกทีเลยนะคะ เมืองป๊อก เดี๋ยวเรารอดูว่าเมืองป๊อกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนเพราะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรนั่นเองนะคะสำหรับที่นี่นะคะ ทุกคนก็ยังเป็นเมืองว้านะคะ ยังอยู่ในเขตของเมืองว้าดูนะคะ ทุกคนพอเราเริ่มเข้ามาสู่เขตเมืองป๊อกนะคะ ข้างหน้าทางนู้นนะคะ ทุกคนก็เป็นเมืองป๊อกนะนี่นี่นี่คือเมืองป๊อกนะคะ ทุกคน โอ้โห ตึกเต็มเลยทุกคนเป็นเมืองโอ้โห อันนี้คือเมืองว้าหรือว่าเมืองจีนนะเนี่ยแยกแทบจะไม่ออกแล้วนะคะ ทุกคนในตอนนี้ ดู โอ้โห มองไปทางไหนก็เป็นตึกเป็นตึกอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะ ทุกคนมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่มีไฟแดงไฟเขียวนะคะ ทุกคนก็เราก็ต้องดูรถกันเองนะคะ ถ้ามีสี่แยกนะคะ ทุกคนก็ใครจะไปทางไหนก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่มีไฟแดงไฟเขียว หรือว่าจอดรถติดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ทุกคนเราต้องดูกันเองว่า รถที่มาข้างหน้าเขาจะไปทางไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเราก็หลีกให้ทางการแบบนี้นะคะ เขาว่าอย่างนี้คนขับรถตรงนี้นะคะ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนดู
ตอนนี้สมชวงที่ขั้นปางเขาสอนสมชวง โอ้มันเนาะ
ส่วนตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ได้เดินทางมาถึงที่ตลาดสดนะคะ ตรงนี้ซึ่งเป็นตลาดสดของเมืองป๊อกนั่นเอง ทุกคนกว้างมากเลยนะคะ แต่ว่าน้องมนเขายังไม่ได้เดินลงเดินเที่ยวนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันนะคะ ทุกคนก็ดูไปคร่าวๆก่อนเนาะถ้ามีโอกาสน้องมนก็จะย้อนกลับมาเที่ยวแล้วก็กลับมาดูว่าตรงนี้เขามีอะไรขายบ้างนะคะ ทุกคนที่ตลาดสดตรงนี้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือคึกคักมากทุกคนคนแน่นเลยนะคะ ในตลาดเนี่ยโอ้โหกว้างมาก กว้างสุดๆนะคะ ทุกคนดูอันนี้คือทางเข้านะคะ สัญลักษณ์เขาควายคือว้านะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะเดินทางมุ่งหน้าไปที่ไข่ฟาชีต่อไปนั่นเองนะคะไข่ฟาชีนั่นเองทุกคน ชื่อเขาก็ตั้งเหมือนเป็นจีนเลยนะคะ ดูอันนี้เขาก็ขายแบบว่า ข้าวของเครื่องใช้อะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ โอ้โห เมืองป๊อกนี้ก็กว้างพอสมควรเลยนะคะ ทุกคนดูโอ้กว้างแบบสุดลูกหูลูกตาจริงๆนะคะ แต่ว่าตรงนี้เขาบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ แต่น้องมนอ่ะยังไม่รู้จักใครที่ไหนเลยนะคะ ทุกคนรอให้แบบว่าอยู่ตรงนี้นานๆหน่อยนะ <laughs> ถ้าได้อยู่ตรงนี้สัก 2-3 เดือนอะไรอย่างงี้เผื่อรู้จัก ถ้ารู้จักใครเขานะคะ ทุกคนเราจะได้ไปเที่ยวกันเนาะเดี๋ยวน้องมนก็พาทุกคนทัวร์ว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่เนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะ นี่ สวัสดีเช้าตอนเช้านะคะ ทุกคนวันนี้น้องมนก็ตื่นมานะคะ อากาศ ตื่นมา ที่นี่เนี่ยชื่อก็เป็นจีนนะคะ ทุกอย่างใช้ภาษาจีนตอนแรก เนี่ยนะคะ ทุกคนเหมือนอยู่เมืองจีนเลยค่ายป่าชีนะคะ ที่นี่ยังเป็นเขตปกครองของว้านะคะ ทุกคน มนเดินมานะคะ ทุกคนอันนี้ร้านอาหารนะคะ เป็น จะบอกว่าน้องมนอยู่จีนเลยก็ได้นะเนี่ยทุกอย่าง